ค่ะสำหรับท่านใดที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้นะคะ วันนี้นะคะ พี่หมอน้ำหวานจะมาเปิดไพ่ในหัวข้อเรื่องนะคะ ความสัมพันธ์ในครั้งนี้กับคนคนนี้ มีโอกาสจะเดินหน้าเป็นคู่ชีวิตกันหรือไม่นะคะ มาดูกันนะคะให้นึกถึงคนที่คุณกำลังคบหากำลังดูใจมาสักระยะหนึ่งแล้วนะคะ และรู้สึกดีต่อกันมากๆมาดูกันว่าความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นเช่นไร ตั้งจิตอธิษฐานและนึกถึงหน้าแฟนของคุณคนนั้นไว้นะคะ บอกก่อนว่าการรับชมคลิปนี้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ พลังงานของไพ่ชุดนี้อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับใครก็ได้นะคะทุกคนมาค่ะ เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยวันนี้เอาไพ่ชุดใหม่มาเปิดกันเลยนะคะ มาดูกันว่าไพ่จะเล่าเรื่องราวอะไรบ้าง แปลว่าคุณผ่านมาเห็นคลิปนี้นี่คือพลังงานที่ไพ่อยากส่งสารนี้ถึงคุณนะคะ แปลว่านี่เป็นดวงของคุณนะ มาเริ่มที่ไพ่ใบแรก ว้าว ไพ่ใบแรกขึ้นไพ่ Ace of Swords นะคะ เป็นไพ่ความสำเร็จแห่งดาบ พี่หมอบอกแบบนี้ก็แล้วกัน ดูความสัมพันธ์ของคุณมันก็มีปัญหามีเรื่องอึดอัดใจอยู่นะ ไพ่ ไพ่ Ace of Swords เนี่ยแปลว่าคุณพยายามปรับความเข้าใจ พยายามฝ่าฟันกับปัญหาทุกอุปสรรคที่จะให้ความสัมพันธ์ของคุณนั้นเดินหน้านะคะ มาดูกันว่าความสัมพันธ์นี้ดูไม่ง่ายเลยมีเรื่องอึดอัดใจอยู่เหมือนกัน มีอะไรหลาย ๆ อย่างต้องปรับเหมือนกันนะคะ แต่ความสำเร็จของดาบเนี่ยหมายความว่าคุณจะฝ่าฟันกับอุปสรรคนี้ได้ คุณจะปรับตัวเข้าหากันได้นะคะ มาดูกัน ใบที่สองนะคะ ขึ้นไพ่ว้าว Eight of the Cup หมายถึงความมั่นคงความชัดเจน พี่หมอเห็นพลังงานก็แล้วกันคุณต่างคนต่างจะปรับตัวเข้าหากัน เพราะว่าใจจริงคือ คุณก็รักเขา เขาก็รักคุณ เพราะฉะนั้นการที่คุณรักกัน คุณจะต่างคนต่างปรับตัวเข้าหากันอาถามว่า มีข้อเสียไหม มีทั้งคู่แต่คุณพยายามปรับมันเขาก็มีคุณก็มีนะคะ ไพ่ Hierophant ว้าว Hierophant นี่หมายถึงนักบวชนะ บอกเลยว่าคนนี้เป็นคู่บุญคู่บุญเก่าสำหรับคุณเลยนะ พี่หมอแปลว่าคนนี้จะได้ใช้ชีวิตร่วมกับคุณไพ่ความสำเร็จขึ้นมา ไพ่ Hierophant หมายถึงบุญเก่าคุณกับเขาเนี่ยทำบุญร่วมกันมา ต้องร่วมทุกข์ร่วมสุขร่วมกันนะครับ ขึ้นไพ่สามใบเนี้ยเป็นพลังงานว่ายังไงก็หนีกันไม่พ้น ยังไงก็ตัดกันไม่ขาดค่ะ มีปัญหามีเรื่องอึดอัดใจอะไรจะได้ปรับความสัมพันธ์ และมีโอกาสที่จะขยับเดินหน้าอย่างแน่นอนเลยนะคะค่ะ มาดูสำหรับใบที่สี่บอกว่า ว้าวสิบถ้วยเป็นไงอะครอบครัวไหม คุณกับเขาอยู่กันแนบแน่นความสัมพันธ์ชัดเจน มีโอกาสขยับความสัมพันธ์ มีความรู้สึกว่าคบกันเดือนหนึ่งเดือนสองความสัมพันธ์ความรักมันเพิ่มพูนมันมากขึ้น ความรู้สึกมันมากขึ้น ยิ่งนานวันยิ่งมีความรู้สึกดีต่อกันมากขึ้นนะ บอกเลยว่า มีโอกาสเป็นคู่ชีวิตค่ะ ถ้าขึ้นไพ่สิบถ้วยแบบนี้ คบใครอยู่นะ บอกเลยช่วงนี้สำหรับใครที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้ คุณมีโอกาสนะคะ สานความสัมพันธ์แบบยาวนานแนบชิดถึงขั้นมั่นหมายตกลงแต่งงานนะ Wheel of the Fortune นะคะ Wheel of the Future ใบนี้นะคะ แปลว่าไพ่วงล้อนะคะ มีการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงทั้งคู่เลยนะคะ คุณกับเขาความสัมพันธ์ดีขึ้น มีเรื่องราวดีๆ มีสตอรี่ดีๆ ร่วมกันนะคะ มันทำให้นับวันคุณกับเขายิ่งมีความผูกพันและลึกซึ้งกันมากขึ้นในแต่ละวันในแต่ละเดือนที่ขยับผ่านไปนะ แล้วก็แรกๆก็ไม่ได้รักมากมายแบบนี้ แรกๆก็ไม่ได้ให้ความสำคัญมากมายแบบนี้ แต่การเวลาระยะเวลาทำให้คุณกับเขานะคะ ให้ความสำคัญกันมากขึ้นนะ ไม่ใช่แค่เขาแต่คุณทั้งคู่นะคะ สี่ถ้วยว้าว สี่ถ้วยหมายถึง สี่ถ้วยเนี่ยเห็นไหม การนั่งนิ่งอยู่อย่างนี้ คุณมีความรู้สึกว่าการที่คุณได้อยู่กับเขา คุณเหมือนได้เป็นตัวของตัวเองนะ ไพ่สี่ถ้วยเนาะ การได้เป็นตัวของตัวเอง การที่เขาชอบที่คุณเป็นคุณ แล้วก็คุณก็ชอบที่เขาเป็นเขา ยอมรับในข้อเสียของเขาได้ แล้วเขาก็ยอมรับในข้อเสียของคุณได้ ว้าว อันนี้มันว้าวมากๆนะ แล้วคุณกับเขาเหมือนมีอะไรสามารถพูดคุยตกลงปรึกษากันได้ในทุกเรื่อง แรกๆอาจจะแบบไม่ทุกเรื่อง แต่ช่วงนี้มันมีความรู้สึกว่าความสัมพันธ์มันดีขึ้น คุยกันตลอด มีอะไรปรึกษากันตลอดนะคะ มาดูใบนี้ว้าว แปดไม้เท้า มันก็มีช่วงบางเวลาบ้างที่มีความรู้สึกว่า แปดไม้เท้า มันมีช่วงบางเวลาบ้างที่มีความรู้สึกว่าความคิดเห็นไม่ตรงกันนะ แต่ทุกครั้งคุณก็ปรับความเข้าใจกันได้ ด้วยคำพูด ด้วยการตกลง ด้วยการเจรจา มันเหมือนเป็นการอยู่ด้วยกัน ต้องมีกำหนดกฎเกณฑ์ มีข้อตกลงซึ่งกันและกัน และคุณทั้งคู่ก็ทำมันได้ดีเลยทีเดียวนะคะ มาดูค่ะใบนี้นะ ใบที่แปด ว้าว สองถ้วย สองถ้วยหมายถึงการเจรจาหันหน้าเข้าหากันนะ พี่หมอเห็นพลังงานว่าเห็นปะ เป็นรูปหัวใจหันหน้าเข้าหากัน คุณสองคนเป็นแบบนี้มีอะไรมักจะแลกเปลี่ยนความคิดเห็นซึ่งกันและกัน มักจะคุยกัน มักจะตกลงกันเสมอนะ คุณก็จะแชร์ประสบการณ์ของคุณสำหรับ เขา เขาก็จะแชร์ประสบการณ์ของเขาให้สำหรับคุณอยู่เสมอ คุณต่างคนต่างรับรู้การเคลื่อนไหวซึ่งกันและกันแล้วก็แล้วกันเนาะ มันเป็นความสัมพันธ์ที่แนบชิด มันเป็นการความสัมพันธ์ที่แบบแชร์ทุกสิ่งทุกอย่างซึ่งกันและกันนะคะ มาดูไพ่ใบนี้นะคะ ใบที่เก้า ว้าว The Moon The Moon เนี่ยพี่หมอบอกเลยมันเป็นความรู้สึกที่ The Moon เนี่ยนะคะ บางครั้งคุณก็มีแอบคิดบ้างว่า เออ เขาจะมีออกนอกลู่นอกทางหรือมีอะไรบ้างไหม คือมีแอบคิดนะ แต่ที่ผ่านมาเขาก็ไม่เคยทำให้คุณผิดหวัง หรือไม่เคยทำให้คุณแบบว่า เอ่อรู้สึกไม่ดีอะนะมันมีบ้างแต่ทุกครั้งมันก็ได้ปรับความเข้าใจแต่อะไรที่มันเป็นความผิดที่แบบร้ายแรงหนักหนามันไม่มีมันไม่เคยเกิดขึ้นนะมันเป็นความรู้สึกมันเป็นข้อผิดพลาดที่เล็กๆน้อยๆแล้วคุยกันได้แต่คุณก็ยังกังวลใจในเรื่องที่แบบ มันจะต้องเป็นสิ่งผิดพลาดที่มันเยอะมากๆคุณดูแค่แอบกังวลใจก็แล้วกันเนาะแต่จริงๆมันไม่ได้เป็นไปอย่างที่คุณคิดเพราะฉะนั้นสบายใจได้นะคะความสัมพันธ์คุณจะเดินหน้าได้อย่างดีแล้วก็ราบรื่นนะคะตอนนี้มาดูใบสุดท้ายสรุปกันนะคะคนนี้นะคะจะใช้คู่ชีวิตคุณแบบไหนและมันดีไหมแต่ที่อ่านมาทั้งเก้าใบมันดีและมันว้าวมากๆค่ะ เป็นไพ่ใบนี้ค่ะว้าวไพ่ชาร์ลอตนะคะไพ่ชาร์ลอตเป็นพลังงานที่ คุณทั้งสองคนเนี่ยพี่หมอบอกแบบนี้อ๋อแรกๆอาจจะมีความรู้สึกที่กดดันกันก็จริงอ่ะอึดอัดใจกันก็จริงแต่พออยู่กันไปแล้วได้ปรับความเข้าใจได้เรียนรู้กันมากๆมายๆหลายๆสิ่งหลายๆอย่างคุณกลายเป็นว่าต่างคนต่างเข้าใจกันต่างคนต่างแบบแลกเปลี่ยนความคิดเห็นซึ่งกันและกันแล้วทุกอย่างผลสุดท้ายแล้วมันลงตัวมันดีแล้วมันว้าวต่อใจสำหรับคุณมากนะคะบอกเลยว่าพลังงานชุดนี้สำหรับใครที่กำลังคบหาดูใจหรือมีแฟนมีคนรักอยู่กำลังขยับดูความสัมพันธ์ว่าจะเป็นเช่นไรพี่หมอบอกเลยว่าคุณมีโอกาสที่จะได้ขยับความสัมพันธ์อาจจะถึงได้เป็นชีวิตคู่กันแล้วปีหน้าอาจจะมีข่าวดีเข้ามาในเร็วๆนี้ด้วยนะคะก็สำหรับใครรับพลังงานนี้นะคะพิมพ์ว่ารับพลังงานนี้และขอให้โชคดีเรื่องความรักเจอคนที่ดีต่อใจความรักขยับความสัมพันธ์เป็นในทางที่ดีขึ้นและว้าวมากๆนะคะก็ชอบนะคะ ฝากไลค์ฝากแชร์และฝากกดติดตามเพราะว่าจะได้เจอกับพี่หมอใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้พี่หมอต้องขอตัวไปก่อนค่ะบ๊ายบายค่ะ